สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ต้องขออภัยนะคะ ที่หนิงอาจจะมา late มาช้านิดนึงนะคะ เกิดจากการที่ได้คุยกับน้องคนนี้ก็เลยได้เอาประสบการณ์ตรงนี้นะคะ เข้ามาแบ่งปันเข้ามาแชร์กันในการที่เราจะให้หลายๆคนนะคะ สาวไทยด้วยกันเนี่ยได้ระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ ในการที่คุณได้คุยกับฝรั่งคนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ น้องบอกว่าฝรั่งเนี่ยอยากจะมาอยู่ไทยมากเพราะเขาเกษียณอายุแล้ว 72 ปีแล้วนะก็คือถือว่าแก่มากแล้ว เวลาเขาอยู่บ้านเขาเขาก็บอกนะคะว่าเขาเนี่ยมันไม่พอใช้เขาอยากจะมาอยู่ประเทศไทยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาต้องการที่จะจ้างให้น้องเนี่ยแต่งงานกับเขาเพื่ออะไรคะทำไมต้องจ้าง นี่แหละคือปัญหาที่หนิงบอกว่าอย่าทำนะคะนี่หนิงบอกเลยว่าอย่าทำแล้วก็อย่าคิดจะเป็นแล้วอย่าคิดที่จะได้นะคะ ฝรั่งคนนี้ให้ข้อเสนอกับน้องมาว่า ถ้าเธอแต่งงานกับฉันนะ ฉันจะให้เงินเธออยู่จำนวนนี้จำนวนนี้ แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากมายก่ายกองอะไรนะคะ ไม่ถึงล้านเอาง่ายๆ ก็คือให้จำนวนจำนวนหนึ่งแต่นะคะ แต่สิ่งที่เขาขอมาคือ 1เขาต้องมาอยู่บ้านน้อง เขาต้องมาอยู่ที่บ้านน้องนะคะ มาอยู่เลยคือแบบมาอยู่เหมือนสามีภรรยากันเลย แต่เขาไม่ได้ให้คิดจะให้เงินรายเดือน เขาบอกว่าฉันก็มาจ้างเธอแล้ว ฉันก็มาอยู่บ้านเธอได้นะ มาใช้ชีวิตร่วมกับเธอได้มาอะไรได้ เธอก็ต้องปกติ เธอต้องทำงานทำอะไรของเราปกตินั่นคือชีวิตปกติของมนุษย์อยู่แล้วที่เราจะต้องทำโอเคป่ะอันนี้คือสิ่งที่เรายอมรับว่าเมื่อมีก็เหมือนเรามีสามีคนหนึ่งแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาไม่ให้อะไรมากกว่านั้นแล้ว เขาจ้างเท่านี้สมมติเขาจ้าง500,000ก็คือ500,000นี้ จบมาอยู่มากินจนเขาพอใจจนเขาตายอะไรก็แล้วว่าไปก็เหมือนสามีภรรยาพอน้องจดทะเบียนแล้วแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่สามารถที่จะทำไม่ว่าจะเป็นวีซ่าไปบ้านเขาหรือพาน้องไปเที่ยวบ้านเขาหรือพาไปไหนก็แล้วแต่เขามาในนาม น้องบอกว่าเขาต้องการที่จะมาในนามแค่ได้มาอยู่บ้านน้อง แต่เวลาเขาไปเที่ยวไปกินไปโน่นไปนี่ไปนั่นเขาจะไปของเขาคนเดียว ก็คือไม่มีน้อง เพราะเราจดแค่ในนามแล้วคุณได้เงิน500,000ฉันไปนะสมมุติอันนี้เงิน500,000นี่คือสมมุตินะคะ สมมตินะ สมมุติแต่น้องไม่ได้ น้องบอกว่าพี่หนิงไม่ต้องบอกจำนวน แต่นี่คือหนิงสมมุติขึ้นมาจำนวนตัวเลขขึ้นมาเพื่อให้คุณได้เข้าใจง่ายๆโอเคป่ะอันนี้ไม่ใช่เนาะไม่ใช่500,000เนี่ยคือพูดเฉยๆแต่ว่าพูดเพื่อยกตัวอย่างเคลียร์ป่ะเคลียร์เนาะอันนี้หนิงอยากจะให้ทุกคนเคลียร์ก่อน สมมุติว่าเขาจ่ายแค่500,000เนี่ยปุ๊บ เขาก็จะมาอยู่บ้านน้องมาอยู่มากินน้องก็ต้องทำหน้าที่ดูแลเขาแต่เวลาเขาออกไปกินไปเที่ยวโน่นนี่นั่นเนี่ยเขาไปคนเดียว เขาไม่เอาน้องไปด้วยเพราะเขาบอกว่าเธอไม่ใช่ภรรยาฉันจริงๆ เขาก็จะอยู่ของเขาแล้วเขาก็ให้น้องเนี่ยนะคะจัดสรรปันส่วนเรื่องห้องของเขาเขาจะอยู่ห้องของเขาคนเดียวนะคะไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งแม้แต่ตัวน้องเองก็ไม่ได้ยุ่งเขาก็จะนอนเขาคนเดียวเขาเอาพูดง่ายๆคือจ้างนั่นแหละนิ้งก็เลยบอกว่านะคะไอ้เรื่องอย่างเงี้ย ระวัง ระวังนะคะเรื่องระวังคุณอย่าคิดเห็นแค่เงินแค่จำนวนเล็กๆจำนวนก้อนหนึ่งก้อนที่คุณอยากจะได้แล้วคุณลืมมองถึงอนาคตหรือปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะจริงๆฝรั่งเนี่ยสามารถมาอยู่ไทยได้ไม่ว่าเขาจะมีวีซ่าเกษียณถ้าเขาทำตามกฎระเบียบของประเทศไทยเขาสามารถอยู่ได้อย่างเช่นอเมริกาสามารถอยู่ได้1เดือนนะคะแล้วก็อันนี้คือด้วยวีซ่าท่องเที่ยวสามารถอยู่ได้1เดือนแต่ถ้าจากต่อวีซ่าเกินนั้นก็จ่ายอยู่ที่ นิ้งไม่แน่ใจว่า 1,900 หรือเปล่านะคะแล้วเขาก็จะให้ คุณอยู่ต่อได้อีก1เดือนเป็น2เดือนในนี้ด้วยวีซ่า ท่องเที่ยวแต่ถ้าทำวีซ่าเกษียณมานะคะทำวีซ่าเกษียณเพื่อจะมาอยู่ไทยอะไรเงี้ยก็ต้องทำตามกฎระเบียบของไทยนะคะอันนั้นก็คงมันก็เป็นอีกระเบียบหนึ่งที่ฝรั่งสามารถทำได้นะคะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องจ้างใครแต่งงานด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้าจ้างแต่งงานแล้วถ้าเรารับล่ะเป็นอะไรเกิดขึ้นไหมอย่างที่บอกการจ้างแต่งงานคือการหลอกลวงนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าโดนจับได้ ก็น่าจะมีปัญหานิดนึงอะแต่หนิงก็ไม่รู้ว่ากฎระเบียบของประเทศไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณไหนเพราะจ้างการแต่งงานแต่ถ้าเป็นที่อเมริกาถ้าจ้างแต่งงานก็คือโดนถอดถอนนะคะถอดถอนทุกอย่างแล้วถ้าเขาจับได้เขาส่งกลับประเทศเหมือนกันนะคะแต่นี้ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยเนี่ยจะเข้มงวดขนาดไหนเนาะอันนั้นก็คือขอหนิงพักเรื่องนั้นไว้แต่ถ้ามันมีผิดกฎหมายขึ้นมาก็ลำบากนะคะหนิงบอกเลยว่ากฎหมายก็คือกฎหมายเนาะซึ่งเราอยู่นิ่งๆอ่ะดีแล้วแต่ถ้าคุณอยากจะได้สามีฝรั่งจริงๆคุณควรจะหาให้ถูกต้องตาม ระเบียบตามกฎหมายตามวิธีการตามสิ่งที่เขาเคยเป็นนะคะก็คือหาให้มันถูกต้องจดทะเบียนถูกต้องอยู่ด้วยกันด้วยความรักนะคะแล้วไปไหนไปด้วยกันอยู่ด้วยกันไม่ใช่มามีข้อเสนอแบบนี้ซึ่งหนิงมองว่ามันไม่แฟร์สำหรับผู้หญิงไทยเราด้วยกันนะถ้าคุณแค่จะเอาฝรั่งมาคนนึงเพื่อได้เงินก้อนนึงแต่ชีวิตคุณ ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นหรือคุณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหนิงมองว่าอยู่เฉยๆดีกว่าสบายกว่าหนิงไม่อยากให้คุณมาเป็นเหยื่อของฝรั่งหรืออะไรด้วยคุณไม่ทันเขานะคะส่วนมากฝรั่งถ้าจะแบบนี้คือเขาจะชอบอยู่ต่างจังหวัดเพราะค่าใช้จ่ายน้อยนะคะเขาก็จะคุยกับผู้หญิงต่างจังหวัดมากกว่าเพื่อที่ให้ค่าใช้จ่ายน้อยเขาไม่อยู่กรุงเทพอยู่แล้วเพราะว่ารู้ว่ากรุงเทพมันค่าใช้จ่ายเยอะก่อนที่ฝรั่งจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาศึกษาข้อมูลมาพอสมควรเพราะฉะนั้นคุณนั่นแหละที่ทำแล้วอยากจะทำอะไรคุณไม่ค่อยศึกษานะคะนี่คือสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าคุณหวังแค่เงินตรงนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำนะคะ แล้วมันเงินจำนวนที่เขาให้มามันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหนิงอยากจะบอกว่าก่อนที่คุณจะคิดจะทำอะไรนะคะ คิดเยอะๆนะคะ เรื่องสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัย 10 20 ปีที่แล้ว 30 ปีที่แล้วที่ผู้หญิงไทยได้สามี มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นทุกอย่างมีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่ามันง่าย ป่านนี้ผู้หญิงไทยได้ผัวฝรั่งหมดแล้วนะมันไม่ง่ายนะคะ แต่ถ้าคุณมาถูกที่ถูกทางคุณทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างมันง่ายสำหรับคุณแล้วก็ถูกต้องสำหรับคุณอย่าคิดว่าการจดทะเบียนสมรสเพื่อจะได้เงินเกษียณของฝรั่ง มันก็ไม่ใช่ มันไม่ได้ง่ายนะคะหนิงบอกเลยมันไม่ได้ง่าย แต่ละประเทศเขามีกฎหมายคุ้มครองหรือบังคับเรื่องเงินเกษียณอยู่ มันไม่ง่าย เพราะฉะนั้นอย่าคิดตื้นนะคะ อย่าคิดตื้น คิดเยอะๆ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไป หรือว่าคุณจะเชื่อใครอะไรก็แล้วแต่นะคะหนิงอยากให้คุณคิด หนิงไม่ได้อยากให้คุณมาต้องเสียใจเสียเวลาแล้วมาเสียเงินช่วงอายุเยอะๆ มันไม่มีเวลาที่เราจะมากลับตัวหรือแก้ไขได้นะคะ เพราะฉะนั้นคิดเยอะๆ หาหนทางที่ดีศึกษาในการที่จะเดินทางนะ ศึกษาในการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างนะคะ ของแบบนี้คุณต้องคิดให้เยอะ ถ้าคุณตัดสินใจถูกชีวิตคุณมีความสุขแล้วสบายด้วย แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิดทุกเท่าไหร่ก็ทุกข์ทุกไม่เคยจบนะคะ ทุกยันตายเอาจริงๆเพราะฉะนั้นขอให้คิดดีๆ แล้วก็ไตร่ตรองดีๆ ใช้สติเยอะๆนะคะ พยายามถามคนที่เขามีความรู้แล้วก็หาแนวความรู้จากหลายๆ คนที่ทำคลิปวิดีโอ ซึ่งหนิงเห็นหลายๆ คนทำคลิปวิดีโอที่แบบมีสาระมากมายนะคะ ลองศึกษาเยอะๆเนาะไปแล้ว ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามอย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วย บ๊ายบาย.